โอเคพี่น้องวันนี้มาซื้อปลาไปไปปิ้ง เอาจากบาทนั่น <laughs> ไปใส่กับบ่วิดดิ เออ อี พี ที่สองนี่นี่ ไอ้ปลานิลไปปิ้งครับมาซื้ออีกอยู่บ้านหนึ่งเนาะบ้านติดกันเนาะ ได้เฮาก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง ครับ อี พี ที่สองนะครับ นี่ได้ปลามาปลานิ่นเนาะ ก็จะมาตำกับไหลบัวครับพี่น้อง นี่ผู้จัดการไงวันนี้อีกแล้ว <laughs> ข้าวสอบเลยเนาะนี่ใส่ถุง นะครับคั่วปลา นี่ไหลบัวต้องมาแช่น้ำไว้บ่แช่น้ำนี่ แหล่ได้นี่เนาะ
มันสิเหลือ
อืม เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนเพิ่นย่างครับ อบเกลือเนาะมื้อนี้เนาะบ่ต้องเฮ็ดอิหยังที่มากมายเนาะ
Okay.
อบเกลือย่างปลาแล้วก็ตำไหลบัวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดภาพไปเบิ่งตอนย่างเนาะโอ้นี่ไข่ปลาสดๆเนาะไปเอามาเมื่อกี้นี่ กับผู้จัดการใหญ่เพิ่น <laughs> มักใส่แนวนี้เนาะ บ่ได้มักดอก อบเกลือ ใส่ได้หลายไว้ บ่มีมือกล้องมานำเนาะพี่น้องเนาะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแนวนี้ล่ะ อ๋อเผาปลายามมื้อเช้า เดี๋ยวเราสิตัดภาพมาตอนสุกเนาะโอเคครับพี่น้องปลาก็สุกแล้ว ได้เวลาตำไหลบัวแล้วครับ ผู้จัดการใหญ่ <laughs> เที่ยวเที่ยวจะลงไปหาได้ <laughs> นี่พี่น้องไหลบัวเขาก็ปาดแนวนี้เนาะ เดี๋ยวจะไปให้เสียบอีกผู้หนึงมันตำเนาะ ไปกับเสียบอีกผู้หนึง
เอาเบิร์ดเลยบ่
เบิดเลย
ปาดปาดซ้ายบัว เอาสิเป็นตำ
<laughs> อันนี้ใจหนูก๋วยเตี๋ยวสดนะครับ นี่หลักอยู่ เสียเพิ่นตำเอาพริกแห้งบ่มื้อนี้
ผสมไง
ผสม อันนี้ผู้ซอยเสียบนี่ <laughs> ตื่นสายสาย
ตื่นมาจะหลุดขากิน
ตื่นมาจนขากินยืมไปสองถ้วยบ่เดี๋ยวจักเทื่อตื่นสายแต่ว่า
ต้มปลาหมูก็มีแล้ว
เนี่ยต้มเมื่อคืนนี่
ต้มเช้านี่แล้วนะ
ปลาหมูหรือปลาไปไผ่ปลาไปไผ่หรอกนี่
หมูก็มี
บ่สมกันมาเนาะ ฟังเบิ่ง ฟังเงียงฟังเขาประกาศว่าสิมีบุญบ่
แม่นมีบุญแบบบ่มี เครื่องเสียง
ซิมบ่อ๋อซิมมึง คำบักใจเลยตัวเนี้ย โอ้ยสั่งภาพน้ำลายแตกพี่น้องเลย อื้อหือ เอ้ยนี่นะครับหน้าตาตำสายบัว ก็จะประมาณนี้เนาะ
ให้ก่อนกิน
อืมให้ก่อนกิน แซ่บหลาย เออเวลาเสือบเลยพี่น้องปุ้ย สีสัน บอกเลยว่าเด็ด ฮะ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ว่างลงนี่ก็กินน้ำกันรวดล่ะ ปลาเขาสุกแล้วบ่ ผู้จัดการ
ถูกแล้ว
<laughs> โอ้ยปลาบางไงเลยตัวนี้ เอ้าพี่น้อง เอาพี่น้องครับ นี่ก็เมนูยามมื้อเช้าเนาะ ฮะ
พอดีของเราอยู่แซ่บอยู่
กินข้าวนำกันครับก็มีหน้าสองคนแล้วก็
สั่งไงบ่กิน
คุณแม่นะครับ ยายเยี่ยมสายจวด ก็คุณพ่อนะครับ ขาหักยางว่าเท่าไหร่อยู่ มันก็มีตำอันนี้ตำสายบัว ปิ้งปลานิ่นแล้วก็ ต้ม ต้มปลาหมูใบไผ่ ร่วมกัน อืม
เธอบอกอยู่ตัว ว่าเจ้าของบ้านเขาบ่ฟ้าว อืม ว่า เดี๋ยวเราเห็นเพิ่นอยู่เรือกินตัวนี้ก่อน
เนี่ย เราออกไว้แล้ว
เธอออกมาเสีย
อยู่ข้างล่าง ใส่มัน
ส่วนมากเรามักสด กูใส่เบ็ดนี่กู ขี่มันกูให้เราเอาไป คม เลยปลาไม่ใช่พง
มันมีแต่น้ำมันตัวตัวเอาไป
อยู่ไสบุล่ะ
ปุ่นไม่ถึง
แหวออกบ่ล่ะ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเสี่ยงก็ได้ไปหาสายบัวนะครับ แล้วก็ มากินข้าวเช้ากับคุณพ่อคุณแม่ครับ อยู่กับย่าเอม แล้วก็ยายหนู แล้วก็ผู้จัดการ ผู้จัดการส่วนตัว แล้วก็คุณพ่อนะครับ สวัสดีครับ